เวลาตัดเล็บหนูตัดตรง
โอ้ นี่มาบอกเลย
ตัดตรงนะ กิ่งจ่ายตังค์ด้วยลูก ถามว่าเท่าไหร่
เดี๋ยวหนูส่งยาคูให้ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ เดี๋ยวส่งให้เจ็ดขวด
ค่ะ แล้วก็เก็บเก็บสตังค์ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวสักครู่นะคะ
อันนี้หนูก็เจ็บเหมือนกันใช่ไหม
ใช่เป็นค่ะแต่แม่แซะข้างๆออก
อันนี้ก็แม่ก็อย่าแซะแล้วเนาะทีนี้เนาะก็มันจะเอาออก
อ๋ออ๋อก็ไม่ไม่ไม่ต้องแซะใช่ไหมคะ
ใช่ แต่อันนี้ก็คือมันคาอยู่
อ๋อ อืม
เข้ามาเลยค่ะ อ๋อนี่ไง คนจีน เท้า กิ่ง
อ๋อก็เอานี่ออก
เขาเป็นคนจีนคนนี้ อันอันนี้คุณบัวเนาะ อ่ะ อันนี้ อีทำไมย่นย่นหนูใส่อะไรไว้เนี่ยลูก อันนี้หนูเจ็บไหม
เจ็บไหม ตอบตอบอย่างเดียว
ฮะ
เจ็บค่ะเจ็บ
ข้างนี้หนูเจ็บเหรอ
เป็นทั้งสองข้าง
นี่เจ็บไหม
เพราะว่ามันมันจะมันมีหนองออกฝั่งเนี้ยค่ะ
ดูเหมือนไม่มี
อืมนั่นแหละใช
หนองขึ้นเลย
่
อือหือ
โอ้ยว่าต้องถอดไหมเนี่ยยังว่าอยู่
ถูก โล่งไหม
เจ็บหายเจ็บไหมหายเจ็บไหม ตอบค่ะอย่าพยักหน้าไม่เห็น <laughs> ตอบค่ะอย่าพยักหน้า
ข้างนี้เหรอคะ เคยถอด
ใช่ค่ะ
ถอดนี่คือถอดหมดหรือว่าไงคะ
ถอดใช่ถอดทั้งเล็บเลยค่ะ
จริงๆเล็บเขาก็ถอดมาสวยแล้วนะ แต่หนูอะต้องกั้นสำลีนะลูก
อืม
บางทีถอดอะ เราต้องกั้นสำลีเนาะ แล้วหนูเลี้ยงเล็บให้ยาวออกมาแล้วก็ตัดตรง
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
เจ็บไหม
หนึ่ง สอง เจ็บก็ต้องนิดนึงหรอก
แป๊บนึง
เลือดวางไว้ตรงนี้นะคะ
อืม
โหตายแล้วคุณลูก แล้วมันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
อืม เห็นในคลิปเหมือนน้องมาก
ลูกชายพี่ซีดเหรอ อ่ะหนูโล่งไหม
ลงลูกลงลงครับ
อืม อ่ะต้นตัดคลิปก่อน